ครับ คลิปนี้เป็นคิวของ Bell R ครับ Bell R นะครับ Y ร้อยนะครับ นี่ครับ ให้เพื่อนๆดู เห็นเขาเมาไหมครับ เขาเมานี่เลย นะครับ เขาเมาก็ เอ่อ เห็นไหมครับ เป็นก้อนเลย นะครับ เป็นก้อนเลยนะครับ หลุดออกมา ก็ขั้นตอน ขั้นตอนต่อไปนะครับ เบลนะ เบลนี้อ่าขอบขอขอขอบคุณก่อนครับ ขอขอบคุณลูกค้าที่ส่ง เอ่อ Bell R มาทีเดียวเลยนะครับ วันเดียวเลยครับสองคิว Bell R เอ่อก็ทำทีเดียวเลย อ่ะท่านแรกเลยครับ พี่เจริญชัยจากลาดกระบังนะครับ ใช้ในกรุงเทพ ลูกค้าก็ request เข้ามาแล้วว่า <coughs> ขอโล่งเสียงเงียบ นะครับ อีกท่านหนึ่งก็คือพี่ธนพล พี่ธนพลจากชลบุรีนะครับเดี๋ยวให้ดูเป็นเบื้องต้นครับ ของพี่ธนพลเนี่ย ลูกค้าบอกว่า เคยวางกรวยมาแล้ว น้องก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ เคยวางกรวยมาแล้ว แล้วลูกค้าบอกว่าเอ๊ะวางกรวยมาแล้วเนี่ยขี่เดิมๆรถลูกเดิม อ่ะถือว่า ไปดี แต่ว่าลูกค้าเนี่ยเพิ่มเพิ่มขนาดลูกสูบ นะครับ เมื่อเพิ่มเพิ่มลูกสูบแล้วนะครับ อ่าคราวนี้ ลูกค้าบอกอัน เอ๊ะวางกรวยทำไมอัน ทั้งที่ว่าลูกเดิมกับขี่ดีอ่าวันนี้เรามีคำตอบให้นะครับอ่าเพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับมาวางกรวยมาอยู่ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้วางกรวยไปแล้วนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะไม่ใช้ละ พื้นที่ก็ไม่ใช้แล้วคราวนี้ก็กลายเป็นว่าห้องเครื่องห้องท่อเนี่ยมันเล็กลง นะครับ เวลารถลูกใหญ่เนี่ย ต้องการท่อใหญ่อ่ะเช่นทำไมรถลูกโตทำไมต้องทำคอโต ต้องทำตัวท้องใหญ่นะครับ เพราะว่าตามลูกสูบอ่ะอ่ะอย่างนี้ลูกค้าบอกลูกเดิมขี่ดีครับวางกรวยมาขี่ดี แต่ว่าเพิ่มลูกสูบแล้วปุ๊บอันหล่อรอบตื้ออันนี้คือสาเหตุเห็นไหมครับ เออวางกรวยมาแล้วเนี่ย พื้นที่ตรงนี้เราไม่ได้ใช้ละ ข้างๆไม่ใช้นะครับ ถ้าเอาออกปุ๊บ อ่านึกภาพออกไหมครับ เอาเอาออกปุ๊บคราวนี้ก็ก็ มีพื้นที่อะนะครับ มีพื้นที่เยอะอ่าลูกนี้นะครับ ลูกนี้เป็นของพี่เอ่อธนพล นะครับธนพลจากชลบุรีนะครับ เจียบาง นะครับ บอกเอากลวยออกเจียบางนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องช่วงคอช่วงท้องนี่นะครับ อ่าจะเห็นเลยนะครับเห็นไหมอ่าตัวเลขเนี่ยเป็นสองชั้นอ่าเป็นสองชั้นใช่ไหมครับเอาออก นะครับเอาออกให้มีตัวอย่างให้ดูครับ เวลาเอาออกใช่ไหมครับ เราก็ใช้แก๊ส นะแก๊สเนี่ยเป่า นะครับ แก๊สเป่าแก๊สตัดมันนะครับเหล็กก็ขึ้นมาแล้ว ใช่ไหมครับเราก็จะทำอย่างเงี้ย นะครับเอาเหล็กด้านในออกไปหนึ่งชิ้น เราเรียกว่า ให้เกิดความบางเกิดความบางอันนี้ถือว่า น่าจะบางสุดแล้วนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับเราเจียวไปแล้วเนี่ยความหนาเนี่ยเกือบเท่าสังกะสีแล้วนะ ความหนาเนี่ยเกือบเท่าสังกะสีแล้ว ก็ มีคนถามว่าเอ๊ะ เจียบางเพื่ออะไร นะครับเจียบางเพื่ออะไรครับเพื่อมีเพื่อนเพิ่มเวลาลูกค้าเจียท่อบางไปแล้วนะครับเวลาจอดไฟแดงเนี่ยคันข้างๆจะต้องเอียงเอียงหูฟังแล้วแล้วก็สบสายตามองเฮ้ยมองท่อเอ๊ะท่อทำไมเสียงเพราะแท้ นะครับคุณก็จะได้เพิ่มเพื่อน นะครับได้คุยกันเรื่องเรื่องของผู้ชายเรื่องท่อนะครับ ก็ขอบคุณพี่เจริญชัยแล้วพี่ธนพล นะครับไม่ว่าจะเป็นลาดกระบังแล้วก็ชลบุรี ที่ส่งตัวท่อเบลประมาณนี้ให้ดูประมาณนี้ครับทำคลิปเต็มไม่ได้ครับเพราะเวลาไม่พอเอ่อคิวท่อตอนนี้ผมยี่สิบคิวแล้วนะครับอาจจะเป็นคลิปสั้น นะครับคลิปเต็มไม่ได้แล้วครับตอนนี้ครับเวลาทำคลิปไม่พอครับต้องใช้เวลาในการทำท่อก็ขอบคุณนะครับสำหรับงานท่อเบลอาร์ นะครับก็ท้ายคลิปแล้วนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่มาชมคลิปผมแล้วก็ กด ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ นะครับให้เพื่อนๆท่านอื่นเนี่ยได้รับชมกันเยอะๆนะครับจะได้เป็นความรู้ถ้าเป็นช่างนะครับมีความรู้ปุ๊บก็สามารถทำเอง นะครับไปต่อได้แต่ถ้าเป็นเป็นบุคคลทั่วไปไม่ใช่ช่างไม่มีความรู้ไม่มีเครื่องมือส่งมานะครับร้าน Rungsap อะไหล่ร้านเราอยู่จังหวัดกาญจนบุรีครับแล้วก็กำแพงแสนนครปฐมวันนี้สวัสดีครับ